เนี่ยหางเดาะและหางมันซ้อนกันมันต้องศัลยกรรมนะ ต้องทำการวางยาแล้วก็ตัดออก เดี๋ยวจะตัดทั้งหมดเลยนะคะ วิธีการทำวิธีการศัลยกรรมวางยานะคะ วางยาสลบ การผ่าตัด ถ้าเป็นไปได้อย่าเกิน2นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะ วางยาสัก15หยด นะคะ แล้วก็มาดูกันอุปกรณ์เดี๋ยวดูอุปกรณ์นะ อุปกรณ์ในการผ่าตัดนะคะ ก็จะมีที่สำคัญคือถุงมือ แล้วก็กรรไกรต้องคมๆนะ เบตาดีนเตรียมไว้ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้ยาสลบจ้ะ เริ่มลงมือกันเลย เรียบร้อย หยดไปประมาณ15หยด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แล้วก็ สลบเดี๋ยวมันจะหงายท้อง ต้องทำเร็วๆให้มันสลบเร็วๆเร็วไป
ถ่ายตั้งนานแล้ว น้ำหายไปเลยแม่ ระวังนะ โอ้โหศัลยกรรมปลา
แล้วก็หยอดเบตาดีน
อุ้ย
เร็วๆๆๆ
เร็ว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 
โอเคกลับพื้นที่
เอา
เห็นไหม
หางลงมาแล้วหางลงมาแล้ว น้องปิดเขาเพื่อ
ขึ้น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 
เออลงลง
เห็นไหม
เออยังตื่นยังตื่น
ตื่นตื่นตื่นแล้วเอาอัดไว้อัดไว้
อัดไว้ยาว
stop ก่อนเดี๋ยวยาว
ๆนี่ตอนนี้ฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้วค่ะ ดูหาง แต่ว่าอาจจะมึนๆหน่อยเหมือนคนเพิ่งโดนยามา
หางกุดหางกุดเลย
แล้วก็ใช้เวลานานหน่อยนะคะ ถ้าเป็นหางใช้เวลานานหน่อยกว่าจะขึ้น เนี่ยค่ะไม่ยากแต่ว่าทุกอย่างจะต้องเร็ว
ต้องเร็ว
แล้วก็ต้องสะอาดปลอดภัยแล้วจ้า โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เรียบร้อยเอาออกมาแล้วค่ะนี่
เป็นหางแบบนี้เลย
จ้าปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยจ้ารอหางงอกจ้า